สวัสดีครับ กลับมาอีกครั้งนะครับพบกับผมเจรถบ้านพลอยขวัญนะ วันนี้เอาใจวัยรุ่นนิดหนึ่งในปี สองพันยี่สิบสี่ ตอนนี้นะ HONDA Jazz จี เค ยังตอบโจทย์อยู่ไหม ยังสามารถไปได้ไกลหรือเปล่า บางท่านอาจจะทราบข่าว หรืออาจจะไม่ทราบข่าวก็ได้ว่า Jazz จี เค โฉมนี้นะครับ คือโฉมสุดท้ายของซีรีส์ Jazz แล้ว ซึ่งมันจะทับลายกับในยุคปัจจุบันที่มีการผลิตอยู่นะ ก็คือเป็น City Hatchback เพราะทาง Honda ของประเทศไทยนะครับ จะไม่มีการผลิต Jazz ออกมาแล้วจะเป็นผลิตในตระกูล City Hatchback มาทดแทนนะครับผมนะ โอเคอันนี้เป็นโฉมสุดท้ายก็คือเป็นหนึ่งในอดีตรถซิ่งแห่งชาติละกัน เป็นได้ทั้งรถซิ่งแห่งชาติ แล้วก็รถอเนกประสงค์นะครับผม โอเคครับ มาดูส่วนของห้องเครื่องนะครับของ HONDA Jazz จี เค นะครับผม รหัสเครื่องยนต์ได้เป็นรหัส แอล สิบห้า นะครับผมนะ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี ชนด้วยเกียร์ ซี วี ที นะครับ ในส่วนอัตราการกินน้ำมันนะ ในความคิดเห็นส่วนตัวของผมนะสำหรับว่ายังน่าใช้ไหมในปี ยี่สิบสี่ นี้ ก็ยังเป็นเครื่องยนต์ที่มีความแรงแล้วก็มีความประหยัดเดินทางในกรุงเทพอย่างเงี้ยครับ เวลารถติดๆอย่างเงี้ยนะ ก็คือแบบว่าอัตราสิ้นเปลืองน้ำมันก็คือจะไม่ได้โหดมากถือว่าอยู่ในเกณฑ์ที่รับได้นะครับ แต่ถ้าเกิดเดินทางไปต่างจังหวัดนะ ยิงระยะยาวๆรถไม่รถไม่ติดนะ ยืนพื้น หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ นะครับผมนะ ก็ถือว่าประหยัดพอสมควร แล้วก็อัตราเร่งอัตราแซงอย่างเงี้ย ถือว่าเรียกได้ดั่งใจเลย เพราะว่ามีระบบ วี เทค ช่วยนะครับผม ภายในห้องเครื่องก็ประมาณนี้ครับของแจ๊สนะ แล้วก็ข้อเสียของ Jazz จี เค ที่ผมเจอมานะ ที่ผมอยากจะมาแชร์นะ ไม่ทราบว่าทุกคนเป็นเหมือนกันหรือเปล่าโคมไฟจะมีความเหลืองนิดนึง แต่อันนี้คือก็บอกตามความจริงนะว่าเราก็เก็บงานมาให้แล้ว เพราะว่าลูกค้าที่ซื้อต่อไปจะได้ไม่ต้องมาเก็บงานต่อ โลโก้ H แดงมีมาให้นะครับผม H แดงหน้าหลังนะครับ กระจังหน้าสีดำแบบนี้ โอเค เดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกับเพื่อนๆดีกว่าว่า Jazz จี เค ในปี ยี่สิบสี่ เนี่ยยังน่าใช้อยู่ไหม เดี๋ยวผมพาไปดูภายในห้องโดยสารนะครับ กุญแจได้เป็นกุญแจแบบว่า smart keyless มาแล้วนะครับผม มาดูในส่วน Entertainment นะครับผมนะ จอมีให้มาแล้วนะครับ แต่ไม่ได้เป็นจอทัชสกรีนนะ เป็นจอแบบว่าปรับ Analog นะครับผมในส่วนของ แอร์ นะครับ เป็น แอร์ แบบว่า manual นะ ไม่ใช่ แอร์ ออโต้ นะครับ บริเวณด้านซ้ายเป็นการปรับโหมด บริเวณตรงกลางเป็นการปรับความเร็ว ความแรงของ แอร์ นะ ฉ่ำๆเลย บริเวณด้านขวานะครับ ปรับอุณหภูมิ เกียร์ออโต้ครับ เบรกมือมีมาให้เรียบร้อย โอเค ในส่วนของคอนโซลกลางนะครับ จะเป็นพลาสติกแบบนี้ ผมถือว่าก็เรียบหรูนะ ตามสไตล์รถญี่ปุ่นนะ เรียบหรูดูยังถือว่าไปได้ไกลนะ พวงมาลัยเป็นพวงมาลัยทรงสปอร์ตนะครับ มีความ luxury ด้วย ภายในค่อนข้างเรียบง่ายครับ ใช้งานในเมืองผมว่าโอเคเลย โอเค ไปดูส่วนถัดไปบริเวณด้านหลังห้องผู้โดยสารกันครับ มาดูส่วนห้องโดยสารด้านหลังครับผมนะ เบาะสามารถพับได้นะครับ ตามสไตล์รถแฮชแบ็กนะ ในการเก็บของเก็บอะไรเวลาไปซื้อของนะ แต่ข้อเสียก็จะมีนะครับ ใช่ว่าจะมีแต่ข้อดี ข้อเสียก็คือกลิ่นมันจะฟุ้งไปในรถนะ นี่ผมพับให้ดู นี่เราก็แค่ดึงตรงนี้นะ มันมีข้างหลังให้กดเป็นเป็นสลัก ดึงปุ๊บพับเบาะได้เลย พับได้ทั้งสองข้างนะครับผมนะเป็น เจ็ดสิบ สามสิบ นะครับผม แล้วก็จะเพิ่มห้องโดยสารด้านหลังเนี่ยก็จะกลายเป็นที่เก็บของให้เราได้ โอเคนะครับเดี๋ยวผมพาไปดูบริเวณฝาท้ายกันต่อนะ โอเคครับในส่วนของห้องเก็บของด้านหลังนะก็คือสามารถพับเบาะได้ทั้งสองข้างนะครับผมนะจากเมื่อกี้ผมพับให้ดูทางด้านนู้นนะครับผมพับด้านนี้ให้ดูด้วยปุ่มที่พับจะอยู่ตรงนี้นะครับเป็นสลักตรงนี้ บางท่านอาจจะไม่รู้นะปึ๊บพับลงไปเลย ตึ้ม จะได้เป็นแบบนี้ครับ ถือว่าเป็นเป็นรถที่อเนกประสงค์และน่าใช้อยู่นะครับในปี สองพันยี่สิบสี่ นะสำหรับ Jazz จี เค นะครับผม ราคาก็คือราคาแข็งนะครับซื้อง่ายขายคล่องนะสำหรับ Jazz จี เค ผมมีความเห็นส่วนตัวนะว่ามันยังสามารถไปได้อีกไกลสำหรับตระกูล Jazz นะไม่ว่าจะเป็น จี อี นะครับ จี ดี หรือว่า จี เค แล้วคุณเพื่อนๆมีความคิดเห็นว่ายังไงบ้างครับลองคอมเมนต์มาพูดคุยกันได้นะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่องรถบ้านพลอยขวัญมาด้วยนะครับผมไว้เจอกันใหม่นะครับสวัสดีครับ